กลับมาในพื้นที่หาดใหญ่ของเรากันบ้างนะครับรัฐบาลก็ได้มีการทุ่มงบ แปดร้อย ล้านบาทให้กับเทศบาลนครหาดใหญ่ครับในการดำเนินโครงการปรับซ่อมเปลี่ยนเครื่องสูบน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและระบบบริหารจัดการน้ำนะครับมั่นใจได้ว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำในช่วงหน้าฝนปีนี้อย่างแน่นอนครับ เนื่องจากปัจจุบันเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับมีสถานีสูบระบายน้ำจำนวน ยี่สิบหก สถานีรวมทั้งสถานีสูบน้ำแก้มลิงต่างๆซึ่งส่วนใหญ่มีอายุการใช้งานเฉลี่ยไม่น้อยกว่า สิบห้า ปี มีการปรับปรุงซ่อมแซมเครื่องสูบน้ำระบบไฟฟ้าตะแกรงตักขยะอัตโนมัติรวมทั้งบานประตูระบายน้ำต่างๆตลอดมานะครับซึ่งงบประมาณในการซ่อมแซมแต่ละปีไม่เพียงพอในการซ่อมนะครับและบำรุงรักษาอีกทั้งมีอายุการใช้งานเป็นเวลานานและใช้งานหนักติดต่อกันเวลานานนะครับเมื่อถึงช่วงฤดูฝนก็เกิดฝนตกหนักมากกว่า หกสิบ มิลลิลิตรมิลลิเมตรต่อชั่วโมงทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องสูบน้ำและเครื่องจักรต่างๆลดลงและทรุดโทรมตามเวลาการใช้งานส่งผลต่อการระบายน้ำออกจากตัวเมืองหาดใหญ่ครับ
รัฐบาลนะคะจึงได้อนุมัติเงินนะคะจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบสองล้านสองแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะคะเพื่อดำเนินการโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็การกักเก็บน้ำเพื่อฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้นะคะเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้ว่าจ้างบริษัท Triver Engineering นะคะจำกัดในการดำเนินการซึ่งเริ่มต้นสัญญาวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นสุดสัญญาวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จำนวน สอง โครงการค่ะ ได้แก่หนึ่งนะคะ โครงการปรับซ่อมเปลี่ยน เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและระบบบริหารจัดการน้ำ สถานีลักปลายคลองเตย จำนวน สอง สถานี คือสถานีสูบน้ำปลายคลองเตยฝั่งตะวันออก แล้วก็ปลายคลองเตยฝั่งตะวันตกเนื่องจากเครื่องสูบน้ำเดิมนะคะ สามารถระบายน้ำได้ สาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กำลังขับ สองร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ ประกอบกับมีอายุการใช้งานมายาวนาน ทำให้ประสิทธิภาพการระบายน้ำต่ำกว่าค่ามาตรฐาน เทศบาลนครหาดใหญ่ก็เลยได้ดำเนินการเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการระบายน้ำ จึงได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำไม้จำนวน สิบแปด เครื่อง สามารถสูบน้ำระบายน้ำได้ สามจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กำลังขับ สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ค่ะ
นอกจากนี้ครับมีการติดตั้งเครื่องสำรองไฟจำนวนสองเครื่องกรณีเกิดปัญหากับระบบสายส่งไฟฟ้าเครื่องสำรองไฟที่จะทำงานอัตโนมัติสามารถที่จะระบายน้ำได้ทันทีกรณีที่มีหญ้าชิ้นใหญ่มาปิดกั้นขวางทางน้ำนะครับเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้มีการติดตั้งเครื่องขีบหญ้าเพื่อดำเนินการแรงกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำส่วนหญ้าชิ้นเล็กจะมีการดักจับโดยตะแกรงตักขยะอัตโนมัติเพื่อป้องกันขยะเล็ดลอดออกจากสู่คลองธรรมชาตินะครับรวมถึงได้ติดตั้งระบบควบคุมปริมาณพ่นและสร้างการระยะไกลเพื่อสามารถควบคุมระดับน้ำได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพครับโดยตามแผนงานผู้รับจ้างจะสามารถติดตั้งเครื่องสูบน้ำไม่ได้ในประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ทั้งนี้ได้มีการเฝ้าระวังและติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดและติดตามปริมาณการระบายน้ำจากคลองต่างๆจากกรมชลประทานเพื่อใช้ในการบริหารจัดการน้ำในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเครื่องสูบน้ำและก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำในช่วงหน้าฝนอย่างแน่นอนครับ
ส่วนโครงการที่สองค่ะคือโครงการปรับซ่อมเปลี่ยนเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและระบบบริหารจัดการน้ำภายในเขตเมืองและแกมลิงจำนวน ยี่สิบเอ็ด สถานีพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็กล่าวนะคะว่าภายหลังจากการดำเนินโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จก็จะทำให้สามารถสูบน้ำระบายน้ำอย่างมีประสิทธิภาพควบคุมระดับน้ำเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ดีขึ้นเนื่องจากเครื่องสูบน้ำไม้จะมีประสิทธิภาพในการระบายน้ำได้อย่างได้มากกว่าเดิมนะคะ
ครับ
อีกทั้งยังมีการใช้เทคโนโลยีในการช่วยบริหารจัดการน้ำสามารถดึงข้อมูลสถานะการทำงานของอุปกรณ์ตรวจวัดแล้วก็เครื่องจักรโดยสั่งงานเครื่องจักรในสถานีมากกว่าหนึ่งเครื่องในการสั่งครั้งเดียวจากศูนย์ปฏิบัติการเทศบาลนครหาดใหญ่ได้เลยค่ะตลอดจนเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการวิเคราะห์และก็ประเมินผลเพื่อการตัดสินใจให้ทันท่วงทีว่ามีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนค่ะ